สวัสดีจ้า มื้อนี้เลิกงานเร็วก็เลยอยากกิน หอยลายผัดพริกเผาจ้า ว่าสิให้อ้ายเฮ็ดให้ก็ได้เฮ็ดเองคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีทำกันเลย อันดับแรกหนูสิเอาหอยลายไปล้างซะก่อนจ้า สามสี่ห้าน้ำแล้วเอาขี้ตมออก อืม หลังจากนั้นล้างเรียบร้อยแล้วก็สิได้ประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นหนูก็สิไปล้างผักโหระพาไว้ อืม ผักก็งามงามดอก นี่ก็ไปเด็ดเด็ดเด็ดไว้เด็ดไว้ อืม คั่นเวลา หลังจากนั้นหนูก็ต้มน้ำให้มันเดือดจักหน่อย เราก็เอาหอยลงไปเลย พอหอยอ้าแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำจ้า อันนี้เราก็เปิดน้ำใส่เลย อืม น้ำร้อน อันนี้ก็น้ำเย็น เอานอกน้ำเย็นเด้อจ้ะพี่น้อง หอยมันจั่งสิบ่หดโต อืม นี่หนูก็ล้างล้างทีละอันเด้ ได้เรียบร้อยแล้วก็สิได้ประมาณนี้จ้า งามงามหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หลังจากนั้นหนูก็เตรียมพริกเตรียมกระเทียมไว้จ้า โหระพาเราที่เราเด็ดแล้ว อืม ก็จะมีแค่นี้ล่ะจ้า <laughs> ไปตำบักพริกกันเลย ยั่วๆๆๆจักหน่อย อืม ก็สิแล้วแล้ว เราก็ตักใส่จานไว้เนาะจ้า เอาไว้ท่าลงหม้อเทื่อเดียวเลย เรียบร้อยแล้วเราก็สิมาปรุงนะจ้า มีน้ำปลาใส่สองช้อน อืม แล้วก็น้ำมันหอยหนูใส่ไปสามช้อนพอจ้า หลังจากนั้นก็พริกเผาสองช้อนใหญ่ อืม ใส่หลายแซ่บหลายจ้า <laughs> หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันเลยจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะ หลังจากนั้นหนูก็สิใส่นมข้นไปหลายช้อนเติบอยู่เดะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หนูก็ใส่ไปโลดแหล้ว นี่เราก็คนคนให้มันเข้ากันจ้า เรียบร้อยหลังจากนั้นหนูก็ตักน้ำตาลใส่ช้อนหนึ่งพอ เพราะว่านมข้นมันหวานอยู่แล้วจ้า เราใส่ส่ำนี้ล่ะ หลังจากนั้นหนูก็ไปตั้งกระทะจ้า ใส่น้ำมันจักหน่อย เพราะบ่ให้มันติดกระทะ เรียบร้อยแล้วหนูก็สิเอาพริกมาลงจ้า ลงไปเลย คนคนคนพอให้กลิ่นมันหอม อันนี้จามเลยเด้อพี่น้อง <laughs> หลังจากนั้นหนูก็เอาเครื่องที่หนูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หนูก็เอามาลงกระทะ ผัดจักหน่อยจักหน่อยพอให้มันมีกลิ่นหอมหอม อืม อันนี้ก็หอมแรงคักพี่น้อง หลังจากนั้นหนูก็เอาหอยลงไปเบิดเลย เนี่ย เอาลงไปแล้วก็ผัด ให้มันเข้าเครื่องหั้นล่ะพี่น้อง อืม อันนี้ก็หอมแรงเดะ ควันแบบ อื้อ ข้อยหิวข้าวแล้วล่ะ ซิมเบิ่งแซ่บบ่ อุ้ย แซ่บคักพี่น้อง หลังจากนั้นพอมันเดือดเดือดเดือดเราก็เอาใบโหระพาลงไปเลย อืม ตัวนี้หอมแรงคัก โอ้ย หิวแล้วล่ะ หิว หลังจากนั้นหนูก็ปิดแก๊สไว้จ้า อืม ก็คนคนไปจักหน่อย อืม เรียบร้อยแล้วเราก็ไปตักใส่จานกันเลย โอ้ย กลิ่นหอมคักว้าน่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็มานั่งกินข้าว โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย แซ่บหลายเพิ่นว่า อืม กินอีก กินหลายหลาย แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บแหน่ อืม ให้อ้ายไปซิมเบิ่งแซ่บบ่
นี่
อืม กินลงไป
อืม อืม
อร่อยไหม
โอ้โห โคตรโคตร สุดยอดครับ
<laughs>